Sa bay ดีพี่น้อง จะมาดัก บางพี่น้อง แต่จักมันสิถืออีหยังเลยพี่น้อง ถืออีหยังก็เอาพี่น้องเดี๋ยวสิดักลองเบิ่งมัน อยากเห็นถึงนี่พี่น้อง กูใหม่ ลองเบิ่งพี่น้อง มันจะถือหยังนี่ บางก็กินพี่น้องก็ห่อก็กิน ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองดักเบิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้อง มีแต่ทาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจะถือหยังพี่น้อง นี่พี่น้อง จงทางไว้ทำนี่พี่น้อง เราจะมาใส่ กับดักตัวนี้พี่น้อง เห็ดมาพี่น้อง เห็ดใส่พวกแลนพวกอย่างพี่น้อง เวลามันหากินมันยังมันผ่านมันก็จะถือพี่น้อง ไก่หรือแลนหรืออย่างก็ได้พี่น้อง ที่ผ่านนี่ก็ถือเบิดพี่น้อง เดี๋ยวสิเห็ดก่อนพี่น้อง นี่ ที่จริงมันต้องเพียดไว้ให้มันแห้งก่อนพี่น้องจึงมาใส่ แต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เพียดแล้วใส่เลยพี่น้อง อันนี้ที่จริงเพียดไว้แล้วก็ จงทางไว้สิพี่น้องให้มันแห้งก่อนให้มันเที่ยวให้มันชินก่อนพี่น้อง จึงมาใส่ตัวนี้ แต่ผม ไม่มีเวลาพี่น้องใส่เลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ก่อน ใส่จัก สองสามลังนี่พี่น้อง เวลาเอามาปลูกมันพอได้ยามพี่น้อง ใส่ไปพี่น้อง นี่พี่น้องตีลงไปพี่น้อง ตัวนี้ต้องเห็ดแบบนี้เลยพี่น้องเอาแบบ มัดตายเลยพี่น้อง เวลามันถึงมันหยักอะมันสิบรูดพี่น้อง ถ้าเห็ดรวมๆมันสิรูดพี่น้อง เอาแบบ นี่พี่น้อง ไม่ต้องใหญ่ลายพี่น้อง ส่วนตัวนี้ต้องผ่าเด้อพี่น้อง ผ่าแบบนี้พี่น้อง เพื่อที่จะหนีบสายตัวนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ใส่ได้เลยพี่น้อง ว่างตัวนี้เฮ็ด สบายพี่น้อง ไวพอ บ่ยุ่งยากพี่น้อง แล้วเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮ็ดสำเนียงก็ได้พี่น้อง เพียงแต่เพียด ให้มีแค่หูนี้หูเดียวพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนแรกพี่น้อง นี่พี่น้องใส่แล้วที่ประมาณนี้พี่น้อง ถ้ามันห่างจากดินประมาณ สามนิ้วเฮานี่พี่น้อง สามนิ้ว เพราะว่าสัตว์มันเวลามันหากินมันสิยกคอขึ้นพี่น้อง แล่นเวลามันหากินมันสิคอมันสิยกขึ้นพี่น้อง มันสิบ่ไปต่ำพี่น้อง บางทีตาเอาใส่ต่ำมันสิขวมทางนี้พี่น้อง มันสิบ่ถือส่วนหลาย ใส่ซ้ำนี้พอดีพี่น้อง บ่ต่ำบ่สูงพี่น้อง ว่าแต่มียังมาผ่านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้อง